สวัสดีค่ะ ในช่วงนี้สำหรับใครที่เข้าไปดูสื่อโซเชียลมีเดียก็คงจะได้เห็นคลิปภาพเหตุการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมใหญ่ที่เกิดขึ้นบริเวณประเทศลาวนะคะ คำถามก็คือเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นส่งผลกระทบมาถึงประเทศไทยด้วยหรือไม่นะคะ แล้วก็มีสาเหตุหลักๆมาจากอะไร วันนี้เราสามารถอธิบายได้จากแผนที่อากาศนะคะ จะเห็นว่าสาเหตุหลักๆของน้ำท่วมที่เกิดขึ้นนั่นก็เป็นเพราะว่าระยะนี้มีร่องมรสุมหรือว่าแนวของเมฆฝนนะคะพาดผ่านจากบริเวณประเทศเมียนมาลาวตอนบน เข้าไปสู่หย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่ากลุ่มฝนขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งปกคลุมอยู่ที่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบน สำหรับสภาพอากาศในบ้านเราก็มีจุดที่ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกันนะคะ ก็คือบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและก็ภาคอีสานตอนบนนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือนั้นจะมีฝนตกหนักมากค่ะ ในขณะที่ภาคอีสานนั้นมีฝนตกหนักนะคะ เนื่องจากร่องมรสุมที่พาดผ่านจากประเทศเมียนมาและลาวนั่นเองค่ะ ซึ่งฝนที่ตกหนักนั้นก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้นะคะ โดยเฉพาะตามบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และในพื้นที่ลุ่มค่ะโดยเฉพาะในช่วงสุดสัปดาห์นี้ไปจนกระทั่งถึงวันจันทร์นะคะ ร่องมรสุมนั้นคาดว่าจะเคลื่อนลงมาพาดผ่านที่บริเวณภาคเหนือและก็ภาคอีสานของไทย ซึ่งก็จะทำให้มีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสเสี่ยงที่เราจะได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกหนักยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ มาดูพื้นที่อื่นๆในวันนี้กันต่อนะคะ ด้านที่รับลมมรสุมนะคะ ก็ยังคงมีฝนนะคะ โดยเฉพาะในจุดที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ด้านฝั่งอันดามันนั้นจะมีฝนตกหนักด้วยค่ะ เนื่องจากกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ยังคงมีกระแสลมที่แรงในระดับปานกลางนะคะ พัดเข้ามาปกคลุมอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยค่ะ ส่วนระดับความสูงของคลื่นในวันนี้นะคะ ทั้งในบริเวณทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยระยะนี้คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ก็ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันไว้ด้วยค่ะ ในส่วนความคืบหน้าของพายุขนุนนะคะ ก็ยังคงเป็นพายุโซนร้อนนะคะ เคลื่อนตัวในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ก็คาดว่าพายุจะเคลื่อนผ่านตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นลงสู่คาบสมุทรเกาหลี ในช่วงระหว่างวันนี้ถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบ สิงหาคม ขอให้ผู้ที่จะเดินทางนะคะ ไปยังบริเวณดังกล่าว ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ ก็ขอให้ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางด้วยค่ะ กลับมาดูรายละเอียดของสภาพอากาศในแต่ละภาครวมไปถึงข้อแนะนำสำหรับเกษตรกรใน เจ็ด วันข้างหน้านี้กันต่อค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง รวมทั้งให้ระวังการระบาดของโรคแคนเกอร์จากเชื้อแบคทีเรียในพืชตระกูลส้ม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากทางตอนบนของภาค ในช่วงระหว่างวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์นี้จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง รวมทั้งควรซ่อมแซมหลังคาโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ อย่าให้มีรอยรั่วซึม ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ในช่วงระหว่างวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์นี้ จะมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำในบ่อเลี้ยง ไม่ควรปล่อยน้ำฝนที่ตกลงบนดินไหลลงบ่อ จะทำให้สภาพน้ำเปลี่ยน หลังฝนตกควรเปิดเครื่องตีน้ำเพื่อป้องกันน้ำแยกชั้น ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ช่วงสุดสัปดาห์นี้จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และยังมีฝนตกหนักบางแห่ง รวมทั้งให้ทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตร เพื่อป้องกันน้ำท่วมขัง ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ช่วงสุดสัปดาห์นี้จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำไม่ควรปล่อยน้ำฝนที่ตกลงบนดินไหลลงบ่อ จะทำให้สภาพน้ำเปลี่ยน รวมทั้งควรระวังน้ำท่วมขังในพื้นที่การเกษตรด้วยค่ะ และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในช่วงข่าวค่ำมิติใหม่เวลาก่อนสองทุ่ม สวัสดีค่ะ